างตึงเลย
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ ยวน ดินแดนใหม่ของเฮาพี่น้องดินแดนทุ่งเศรษฐีปั๊บเราได้ชื่อเราอยู่นะพูดจริงๆแล้ว
สวย
อาณาจักรทุ่งเศรษฐี
คำดูดูคำว่าทุ่งเศรษฐีแล้วกัน
ใช่มัน มันจะเป็นเหมาะมากชื่อนี้
ครับ
แล้วไม้กำแพงไม้รับกันกับอันไฟนี้มากตัวเนี้ยเหมือนสั่งไปเลย
เหมือนเหมือนเหมือนสร้างเฮ็ดเหมือนมุมอยู่ไปให้เฮาโดยตรงนะ
เออ
อ่าแคมปิ้ง
พี่ดอกข่อยผ้ามาเบิ่งมาเบาความลำบากของโตเกียวมิวสิคของเพื่อนฟินแลนด์นี่เริ่มต้นจากบ่เป็นอย่างเลย แล้ว เรามีอยู่บ้านเก่าที่เขาไว้ให้หนึ่งหลังแล้วก็ห้องน้ำอีกสิบห้อง แล้วก็ต้นไม้ต่างๆพี่น้องก็เลยว่าสิมาเริ่มต้นไม้เมื่อนี้เมื่อนี้ก็สิมาสวัสดีอาจารย์น้องกตีที่ใหม่พร้อมที่จะเดินสายกับโตเกียวมิวสิก
ว้าว ว้าว
เอาบอกเลยว่าเดือนนี้หนึ่งธันวาเนาะ
ใช่
หนึ่งถึงสองธันวาเป็นเดือนของการเริ่มต้นใหม่ เข้ามาซ้อมดนตรีครั้งแรกที่นี่ ดนตรีก็เป็นชุดใหม่มาใหม่หมดนะมาใหม่หมดทุกคนเลย แล้วก็ไฟเรามีแค่นี้จริงๆเรามาดู เนี่ยไฟเรามีแค่นี้นะครับพี่น้อง แล้วซ้อมก็ซ้อมอยู่ในป่า เพราะว่าไม่ได้ไปสวัสดีแต่ว่ามันบ่หอดคุณดอกมันบ่หอดมันไก่โลก
บ่ฮอดบ่ฮอดบ่ บ่ฮอด มั่นใจ
อันนี้ก็เดี๋ยวให้น้องๆมาตั้งเก้าอี้นี่เดี๋ยวแม่แม่แม่แซมกำลังหมักหมูอยู่
ใช่พอโทรหากันแล้ว โทรหากันแล้ว
น้องทีมีคนที่มาอยู่เราใหม่
แปด
แปดคนเลยเหรอ
ใช่ฮะเครื่องเป่าก็ปาไปสี่
มากินอยู่เราเลยนะ
ใช่
ไม่ใช่มาตีขาจรนะ มากินมาอยู่เลย ถามมาเริ่มต้นใหม่กับมงนี่ค่ะกับมิมิซัมนี่พี่น้องนี่มิซัมนี่ครับคิวคิวงานเราก็มีอยู่แต่ว่าบ้านเราก็อยู่มีเท่านี้
ใช่
ก็ เอฟ ซี เขาเองมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้
เนี่ยครับ
นะครับผมว่าเราเป็นยังไงบ้างคนดูเท่าไหร่ มองอยู่มองเศร้าที่ว่า คือบางเผื่อ เอฟ ซี เขาอยากทับบ้านฮักบ้านฮักนครตีไง
โอ
มาอยู่ในน้ำชันนี่บอกไปเลยบ้านฮักเป็นเป็นแม่ครัวกับไม่ต้องมีบ้านฮัก
้
พี่น้องเขามาอะไรแล้วนี่
บ่
พี่น้องเข้ามาสี่พันแล้วตอนนี
มันอันเดี๋ยว้เด้อแป๊บนึงเด้อ
เปิดมีคนมีหันบอ
อันนี้ก็ให้เบอร์ข้างนอกกันในบ้านนักดนตรีนะครับ
เพื่อน ผมเบิ่งข้างนอกก่อนเพิ่นไปเช็คความว่ามีคนปวดเปลือยบอ
ผมบ้าน <laughs>
พี่น้องบ้านมุข่อยจะมีล่ะมีแต่ปลานี่เจ้าเบิ่งได้ว่าข่อยจะขอบอกคำข่อยขอแบบว่าปฏิญาณตนว่าจะพัฒนาที่นี่ให้มันดู
น่าอยู่
น่าอยู่แล้วก็ให้มันเจริญมากขึ้นเหมาะสมแล้วก็ให้มันสมกับ เอฟ ซี เราเอ็นดูแล้วก็ฮักแพง มุข่อยมีมีมุข่อยมีสำเนียงพี่น้องห้องน้ำมุข่อยมีสำเนียง
เริ่มต้น เริ่มต้นจากป้านะครับ
มีหลังเดียวเขามีอันมีสำเนียงพี่น้อง ป้าดไข่เพียงเอี่ยมมีแต่มีแต่ขี้ดินก็ปั่นของน้ำติดหอมเรื่องพี่เนี่ยอาจจะเพื่อนคนนี้นี่
นี่แหละ
เรียงราย
อันนี้น่าจะสี่สี่คนประมาณ
ใช่ไหมเผื่อเอฟ ซี แบบมีบ้านฮักดนตรีเออฉันบอกว่าเราไม่มีคนไหนผิดหวังดอก
เอ อ มีแน่นอน
ผิดหวังผิดหวังดอกป้าที่เราเป็นตะขั้นอยู่เลยเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นเหมือนกันสมบุกสมบัติอยู่
เนี่ย
ก็มีอยู่กันแค่นี้มีแอร์ให้อย่างนั้นก็มีแอร์ให้แหละไป
สองตัว
สองตัวละไปเออยังบอกแคบแต่เย็นนะจ๊ะ
เออ
อืมเนี่ย มันจะหรูหราไหมไหมนี่
เอาพี่แค่ดีแท้
เอาห้องน้ำเลยโคตรดีมา
ป้าอยู่บ้านกูอยู่พามีเด้อ
ของบอลใช่ไหม
กูน้ำเย็นเด้อกูอาบกูขอลอง กูอาบน้ำเย็นตั้งนาที
สวัสดิการดีจริงนะครับ
ป้าดไรบ้าละน้ำ
ไหลครับ
เอา ต้อนรับดนตรีที่ใหม่ให้บ้านหนึ่งหลังเลย
บ้านหนึ่งหลัง
ก็ใช่ไงให้บ้านเป็นหลังเลยนี่
แมน
นักดนตรีมาอยู่ด้วยให้บ้านหนึ่งหลังเลย
เลิศมาก
พร้อมห้องน้ำสิบห้อง
เลิศมาก
เดี๋ยวเขาว่าคือเอาบ้านไปยังไงเอาเอายังไงห้องน้ำสิบห้องเขาบอกเลย
ห้องน้ำห้องน้ำเยอะก็บ้านละสิ ฟาด
พอหนองมูวัดเปิด
นั่นเนาะ